ไปกูเล่เอาไปกูเล่
เอ้ยตอน
เดี๋ยวบอก
ตอนตอนที่ขึ้นไปทำ ไอ้ ปีพศอะไรวะนะขึ้นไปทำไอ้ปาจีนอะ
อันนั้นน่ะ
ไอ้ที่ไปหลอกกินสนุกเขาแล้วเขามา ล่อเอาในโต๊ะอะมัน
ตอนนั้นอายุ
ไปครั้งแรกดิ
เอ่อไม่ไม่ใช่ครั้งแรกหรอกครั้งแรกครั้งแรกเลยคือตอนอายุนู่นสิบเจ็ด สิบเจ็ด เดี๋ยวผมขึ้นขึ้นลงลงตามพ่ออยู่ไงตอนนั้นเนี่ย
เออ
ค้างบ้างไม่ได้ค้างบ้างอย่างเงี้ยคือไปติดรถไปเงี้ยบางทีพ่อให้ค้างอยู่กับพวก
ไปไปแทงกินเขาหลายวันแล้วแล้วก็ถึงมา มาดักล่อเอาอะ
ไม่ใช่ไอ้นี่ผมไม่เคยไปเล่นล็อกโต๊ะนั้นน่ะ มันมีห้องแถวห้องแถวสองชั้น สร้างใหม่ อย่างดีโรงสนุกเขาโต๊ะเขามี โต๊ะมีสี่ตัว
อืม
โต๊ะมีสี่ตัวแล้วทีเนี้ยไอ้นี่ ก็ ไอ้พวกแคมป์คนงานของชิปเบิงนะนะอยู่ใหญ่ดีอ่ะ มันเป็นพวกสุรินทร์เนี่ย มันก็แทงกันไม่เก่งหรอกมันก็ไปเล่นกันเองอะไรเงี้ย มันก็ไปเล่นกันเอง มันก็บอกที่เนี่ยมีโต๊ะสนุกมีโต๊ะเล่น ผมว่าอ่ะมีเล่นเดี๋ยวผมผมจะไปเล่นด้วยผมก็ขี่มอไซค์ไปซ้อนท้ายพี่เล็กไปสองคนมันพวกนั้นก็เล่นกันอยู่แล้วไง พวกนั้นก็เล่นกันอยู่แล้วพวกพวกแคมป์คนงานนะนะของที่เบิงอ่ะก็เล่นกันอยู่ แต่เราอะยืนยืนดูเล่นแล้วก็ ผมก็มันเล่นกันอยู่มันก็สี่ไม้แล้วมันเต็มแล้วไงคนงานเล่นอ่ะ ผมก็ไม่อยากไปแทรกผมก็นั่งดูเฉย ทีนี้เขามาเขามีเขามีมาเดิมพันกันเขาเขาแทงกันอยู่สามคน เขากำลังจะลงเล่นกันเขาแทงกันอยู่สามคน ทีนี้สามคนมันก็จะไม่มีคู่ขาใช่ป่ะมันก็จะกินกันหมด
เออ
มันก็จะเกิดกินกันหมดผมก็
ไม่มีขั้น
เออไม่มีขั้น เขาก็ชวนผมเล่น ผมแทงไปไหม บอกพอได้ครับเขาว่าอ่ะได้ก็ลงมาบอกจะได้มีคู่ขาเขาว่าเลือกเขามีคู่แล้วไอ้ไอ้อีกคนนึงก็มันเคยแทงอยู่ด้วยกันแล้วก็มาขั้นกันทีนี้ก็จะตีแบบสามหนึ่งอ่ะคือสามหนึ่งอ่ะคือจะลุมกินผมอ่ะ
นะ
มันก็ลุมกินไม่ได้ไง ลุมกินไม่ได้ทีนี้พี่เล็กเขาคนเก็บเงินก็จะมีคนเก็บเงิน ก็นั่งกันอยู่ข้างๆพี่เล็กก็กินเหล้าอย่างเงี้ยกินเหล้าพี่เล็กก็เมาอันนี้เราแทงลงไปมันมันจ่ายมั่งไม่จ่ายมั่งตอนพอชักชักเมาแล้วจ่ายมั่งไม่จ่ายมั่งมันรู้แต่เนี้ยมันมันไม่จ่ายไง
เออ
ไม่จ่ายก็ มีเรื่องกับพี่เล็กทีนี้พี่เล็กว่า ก็น่ามันตบเหลืองลงไป ตบเหลืองลงไป ทำไมไม่จ่ายอ่ะลงที่ไหนไม่เห็นลงเลยเราเออพี่เล็กไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไอ้คนที่โดนตบ ที่เล่นอยู่กับผมมันก็เฉยทำเฉย ทำไม่รู้ที่โดนตบไปก็เดี๋ยวก็ไม่จ่ายก็เดี๋ยวก็ไม่จ่ายก็ นี่พี่เล็กเขาไม่ยอมเลย
เขาเมาอ่ะนะเลยไม่ค่อยรู้สึกรู้สาช้าหน่อย
เออ เออพี่เล็กเขาก็ไม่ยอม ไอ้คนไม่จ่ายอ่ะมันก็มันก็เมาพี่เล็กเขาก็เมาอะไรแต่ว่าเมากันไม่เท่าไหร่หรอกนี้ก็ลุกขึ้นนี้ก็ จะต่อยพี่เล็กพี่เล็กก็ซัดตูมมาให้ ก็คว้าไม้คิ้วได้พี่เล็กเข้ามาตีพี่เล็ก พี่เล็กก็ ก้มหลบปุ๊บเป๋าตังล่วงมันตีทิ้งผิดอีกเก็บลงโกเก็ม ก้มเก็บเป๋าตังเนี่ยแหละตอนยื้อกันไปกันมาเนี่ยเอาไม้คิ้วตี
อ่า
กระเป๋าตังอยู่เป๋าหน้าเนี่ยก้มมันลบ ตีไปโดนพี่เล็กว่าถีบปังคว้าไม้คิ้วเลยก็ตีมันปุ๊บ ผมก็เดินเข้าไปไอ้นั่นก็ไอ้คนเล่นก็ยังไม่ยอมจะเข้ามาไอ้นี่ผม ไอ้นั่นก็ยิงผมไม่ดิ
แล้วอีตอนไหนที่มันเอาปืนมา
คนที่มันอยู่ที่นั่น มันรู้ว่าผมไม่ใช่คนที่นี่ไงคนที่เล่นอยู่ที่นั่นมันรู้จักดิ
อ่า
มันรู้จักกัน
อ่า
ทีนี้ผมคนต่างถิ่น มันจำได้หมด
ไอตอนมันยิงล้าไม่รู้ตัวเหรอ
ไม่รู้หรอกผมยืนหันหลังให้มันอยู่คนล้อมอยู่เต็มเลยข้างหลังผมอะ
ร้อง
คนล้อมอยู่
อ๋อ
คนล้อมอยู่เป็นสิบกว่าคนน่ะ แล้วผม ผมยืนอยู่นี้ผมยืนผมยืนตรงนี้ทีเล็กเขาตีอยู่เนี่ย ตีอยู่นี้ผมก็ ไอ้พวกไอ้นั่นมันก็ ไอ้พวกแคมป์คนงานนะ พวกตะดอนพวกไอ้ซัดดำพวกเนี้ยมันก็ทำเล่นทำไม่รู้ไม่ชี้ไงมันก็ไม่ช่วยผมเชิงก็ดีนะ
อ่า
แล้วก็ทำไม่ช่วยผมก็ แบบไอ้บูนเด็กอาจจะบีคนมันก็อยู่ด้วยมันก็ยังเด็กอยู่อะ ผมก็ ไอ้คนที่เล่นก็ยืนอยู่ตรงนี้ มันตีกันอยู่ปุ๊บผมก็พักแล้วผมก็จะเดินเข้าไปปุ๊บ มันยิงพอผมเดินเดินขยับเข้าไปถือไม้คิวเดินเข้าไปไง ถือไม้คิวไปมันอยู่ว่ามันยิง เสียงแชะ เราว่าเฮ้ย แชะ ผมเรียกก็ห่วงมาหันไปดูไอ้สัตว์มันเป็นซองปืนเงี้ย ไอ้ยิงผมเงี้ย มันก็ดูปืนผมว่า เหี้ยเล็กวิ่ง แล้วก็ออกนู่นเลยลวดหนาม
ได้ยินเสียงสับกี่แชะ
ล็อก สาม
สามแชะ
แม่งยิงแล้วมันก็ดูปืนมันเป็นซองปืนไอ้มาเงี้ย
เออ
ผมเนี่ยพอผมนั่นปุ๊บไอ้พวกข้างหลังนี่พร้อมแล้วพอได้ยินเสียงปืนเนี่ยไอ้คนนั้นมันแลเหมือนเป็นทหารเป็นตำรวจอะ
อ่า
ที่เพราะว่าหุ่นหน่วยก้านมันแลล่ำปึกเลย
ได้ยินเสียงแชะแชะแชะนี่วิ่งเลย
ครับ ห่วงห่วงเด็กก่อนไอ้บูนไปด้วย เด็กอาจจะบีอ่ะ พอรับเลี้ยงไว้ไงตอนนั้นเนี่ย
อืม
ให้มันกินให้มันใช้อะไรเงี้ย ผมก็ บอกเล็กวิ่ง เล็กก็วิ่งเลยทีนี้เล็กปืนวิ่งเล็กวิ่งผมเนี่ยถอดเท้าเลยปุ๊บถอดเท้าทิ้งไว้นั่นเลย
อ่า
ไอ้บูนวิ่งข้างหลังเนี่ยล้อมอยู่เนี่ยสิบกว่าคนเข้ามาคือนะผมมือกันเงี้ยกับไอ้บูนกระชากไอ้บูนนะแหวกตุ้มผ่านได้ไงรู้ตัวแม่งสูงสูงนั่นนะ
อ่า
คนตุ้มหายไปเลยผมก็วิ่ง ลากไอ้บูนวิ่ง บูนบอกพี่ผมไม่ไหวแล้วพี่ไม่ไหวแล้วแป๊บเดียวเอามอไซค์ออกไล่
อ่า
ผมออกถนนใหญ่แล้ว
อ้าวอย่างนั้นวันนั้นแฝนเจ้าคณะอำเภอปียี่สิบเหรียญเดียวเลย
อืมเหรียญเดียว
ไม่มีเหรียญเต่าเหรียญอะไรนะไม่มีนะ
ไม่มีไม่มี เหรียญปีสองศูนย์เนี่ย
ของศูนย์กระไหลทอง
อะไรทอง
ผมตามหากระไหลเหลี่ยมๆหาไม่ค่อยเจอมีแต่ไอ้อย่างหนาตึบมา
วิ่งชนแหวกไปได้แหวกแหวกที่ล้อมหลังอยู่ได้ยังไงยังไม่รู้เลยเหมือน
<laughs> อ้าวเหมือนคนนี้ก็บอกไงเวลาหนีหนีเข้าไปอยู่ในป่าไผ่อะเข้าได้แต่ออกออกไม่ได้
คน แล้วพี่เล็กอะพระก็ดีนะก็แขวนบางขุนพรหม
อ่า
ไอ้ ไอ้เนื้อขาวอะ พ่อเขาก็ได้มาพ่อเขาเป็นมือกองยาวเก่าสมัยก่อนนะเขา
อ่า
โอ้โหเนื้อโคตรสวยเลยองค์นั้นน่ะ
ของของพี่เล็กอะแคล้วคลาดไปตีซ้ำตีซ่าก็ตีไม่โดน
เออ เออ แล้วลวดหนามันล้อมไอ้ทีพี่เล็กตัวเบลเลอร์เลยรอดไปได้ยังไงไม่มีรอยขูด
เออ
ขูดข่วนอะไรเลยอ่ะ
แต่แต่
แล้วเข้าไปป่าด้วย
แต่ของละยิ่งกว่าสับแชะแชะนี่ไม่ออกอ่ะ
โอ้ยยังแหวกคนข้างหลังนี่อะที่เดินเข้าหาผมอะ
เออกำลังจะลุมสกรรมแล้ว
เออผมชนตั้มหายไปเลยทั้งทั้งที่ดึงไอ้บูนมากระชากไอ้บูนอยู่ข้างหลังด้วยเด็กอะ
นี่วันนั้นถ้าไม่มี
อ่ะ
เจ้าคณะเปอร์ปียี่สิบ กระไหลทองอันนี้ก็เป็นเรื่องอย่างนี้นะ
สงสัยคงจะ
<laughs> แล้วเหลือแต่ชื่อมั้งป่านนี้
ใครยิง ใครยิงไม่รู้อ่ะ ได้ยินเสียงแชะแหละหันไปสัตว์ปืนสามแชะมึง มันก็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 แปลกใจนะ
อืม
มันก็งงอ่ะมันก็ดูปืนมามันก็แปลกใจอ่ะ
มันยิงไม่ออกวะ
เออผมก็ผมก็แหวกม่านเลย ทีนี้แหวกม่านถอดรองเท้าใส่เกียร์หมาแหวกม่านเลยเอาชนฝ่าไม่ได้ <coughs> มอไซค์ทิ้งไว้ที่นั่นอ่ะ ห่วยซัดดำมันก็ ห่วยซัดดำมันก็ไอ้นี่นะมันก็เล่นทำเล่นปกติเหมือนไม่มีอะไรเงี้ย
อ่า
ไอ้พวกนั้นก็ไม่รู้ว่าว่าผมก็ไอ้พวกไอ้ซัดดำอ่ะรู้จักกันอยู่แคมป์คนงานไอ้นี่ที่รถแมคโครนี่เหมือนกันอะไรเงี้ย ผมก็ วิ่งวิ่งหนีโอ้โหวิ่ง เหนื่อยชิบหายทางแม่ง โอ้ยแค่นี้ก็นู่นนะไอ้สนามบินเนี่ย
โอ้โลขวานี่
นะ แต่ว่าระหว่างทางอ่ะยังไปไม่ถึงก็ก็วิ่งก็แค่นี้ก็ตีแล้วแค่นี้ก็
อืม
ก็ ควบจัดๆเลยนะ ก็ ได้สักเลยบ้านเจ๊นักคินไปอ่ะ
ฮะเดินละ
เพราะว่ามันไอ้นี่ทางไม่มีลายไฟลายทาง สองข้างทางเป็นป่าไง แล้วมันเอามอไซค์อ่ะพวกสมัยนั้นมีไออากิล่าสีแดงๆไง
เออเออกีฬาสีแดง
อ่าช่วงยุคนั้นเลย ผมก็ ไอ้นี่เลย ดึงไอ้บูนเข้าป่าหมอบ มาขี่มอไซค์ โอ้ยแปดเก้าคันนะมันขี่ สนามบินแล้วต้องเดินอ้อมวกเข้าไปแบบหน้าโรงงานนู่นลึกเข้าไปหน้าโรงงานนู่นถึงจะไปถึงแคมป์ผมอะแคมป์คนงานผมอะ ทีนี้ซัดดำมันกลับมา ทีนี้รถมอไซค์บิเล็กอะโนวา